เจคอบบทที่เจ็ด เชเรมปฏิเสธพระคริสต์ขัดแย้งกับเจคอบ เรียกร้องเครื่องหมาย และถูกลงทัณฑ์โดยพระผู้เป็นเจ้า ศาสดาพยากรณ์ทั้งปวงพูดถึงพระคริสต์และการชดใช้ของพระองค์ ชาวนีฟายดำเนินชีวิตในแต่ละวันเยี่ยงคนเร่ร่อนที่เกิดมาพร้อมกับความยากลำบากและถูกชาวเลมันเกลียดชัง ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล และบัดนี้เหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้น หลังจากไม่กี่ปีผ่านไป มีชายผู้หนึ่งชื่อเชเรม อยู่ในบรรดาผู้คนของนีฟาย และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เขาเริ่มสั่งสอนในบรรดาผู้คน และประกาศแก่พวกนั้นว่าจะไม่มีพระคริสต์ และเขาสั่งสอนไว้หลายเรื่อง ซึ่งยกยอผู้คน และการนี้เขาทำไปเพื่อจะล้มล้างหลักคำสอนของพระคริสต์ และเขาทำงานอย่างขยันหมั่นเพียร เพื่อเขาจะได้จูงใจผู้คนออกไป ถึงขนาดที่เขาได้จูงใจออกไปมากมาย และโดยที่เขารู้ว่าข้าพเจ้าเจคอบ มีศรัทธาในพระคริสต์ผู้จะเสด็จมา เขาจึงพยายามหาโอกาสมาก เพื่อเขาจะได้มาพบข้าพเจ้า และเขาเป็นคนมีการศึกษา จนเขามีความรู้เป็นเลิศเกี่ยวกับภาษาของผู้คน ดังนั้นเขาจึงใช้การยกยอปอปั้นได้มากมาย และสามารถใช้พลังแห่งวาทศิลป์ได้มาก ตามอำนาจของมาร และเขาหวังไว้ว่าจะทำให้ข้าพเจ้าหวั่นไหวจากศรัทธา ทั้งที่มีการเปิดเผยหลายประการ และเรื่องต่างๆหลายเรื่อง ซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นมาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เพราะข้าพเจ้าได้เห็นเทพมาแล้วจริงๆ และพวกท่านได้ปฏิบัติแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้ยินสุรเสียงของพระเจ้า รับสั่งแก่ข้าพเจ้าเป็นคำพูด เป็นครั้งคราว ดังนั้นจึงหาได้ทำให้ข้าพเจ้าหวั่นไหวไม่ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เขามาหาข้าพเจ้า และในทำนองนี้เขาพูดกับข้าพเจ้า มีความว่า พี่เจคอบ ข้าพเจ้าหาโอกาสอย่างยิ่งที่จะได้พูดกับท่าน เพราะข้าพเจ้าได้ยินและรู้ด้วยว่าท่านไปไหนต่อไหนมาก สั่งสอนเรื่องที่ท่านเรียกว่าพระกิตติคุณ หรือหลักคำสอนของพระคริสต์ และท่านพาคนพวกนี้ออกไปมาก จนพวกเขาบิดเบือนทางอันถูกต้องของพระผู้เป็นเจ้า และไม่รักษากฎของโมเสสซึ่งเป็นทางที่ถูกต้อง และเปลี่ยนกฎของโมเสสให้เป็นการนมัสการสัตภาวะหนึ่ง ซึ่งท่านกล่าวว่าจะมาอีกหลายร้อยปีนับจากนี้ และบัดนี้ดูเถิดข้าพเจ้าเชเรม ประกาศแก่ท่านว่านี่เป็นการลบหลู่พระเจ้า เพราะหาได้มีใครรู้เรื่องเช่นนี้เลย เพราะเขาไม่สามารถบอกเล่าเรื่องที่ยังไม่เกิด และด้วยลักษณะเช่นนี้เชเรมกล่าวโต้แย้งข้าพเจ้า แต่ดูเถิดพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าทรงเทพระวิญญาณของพระองค์เข้ามาในจิตวิญญาณข้าพเจ้า ถึงขนาดที่ข้าพเจ้าหักล้างถ้อยคำทั้งปวงของเขา และข้าพเจ้ากล่าวแก่เขา ท่านปฏิเสธพระคริสต์ผู้จะเสด็จมาหรือ และเขากล่าว หากจะมีพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าจะไม่ปฏิเสธพระองค์ แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าไม่มีพระคริสต์ทั้งไม่เคยมี และจะไม่มีตลอดไป และข้าพเจ้ากล่าวแก่เขา ท่านเชื่อพระคัมภีร์ไหม และเขากล่าวว่าเชื่อ และข้าพเจ้ากล่าวแก่เขา ถ้าเช่นนั้น ท่านก็ไม่เข้าใจพระคัมภีร์ เพราะพระคัมภีร์เป็นพยานจริงๆถึงพระคริสต์ ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านว่า ไม่มีศาสดาพยากรณ์คนใดเขียนไว้ หรือพยากรณ์ไว้ นอกจากพวกท่านจะพูดไว้เกี่ยวกับพระคริสต์องค์นี้ และนี่ยังไม่หมด สิ่งนี้ถูกทำให้ประจักษ์ต่อข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าได้ยินและเห็นมาแล้ว และสิ่งนี้ถูกทำให้ประจักษ์ต่อข้าพเจ้า โดยอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย ดังนั้นข้าพเจ้าจึงรู้ว่า หากจะไม่มีการชดใช้เกิดขึ้นแล้ว มนุษยชาติทั้งปวงต้องหลงไป และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือเขากล่าวแก่ข้าพเจ้า จงแสดงเครื่องหมายให้ข้าพเจ้าโดยอำนาจนี้ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งในอำนาจนี้ท่านรู้มากนัก และข้าพเจ้ากล่าวแก่เขา ข้าพเจ้าเป็นใครเล่าที่จะทดลองพระผู้เป็นเจ้าให้ทรงแสดงเครื่องหมายแก่ท่านในเรื่องที่ท่านรู้อยู่ว่าจริง ท่านยังจะปฏิเสธ เพราะท่านเป็นของมาร กระนั้นก็ตาม ก็มิใช่ความประสงค์ของข้าพเจ้า แต่หากพระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงทัณฑ์ท่าน ก็ขอให้สิ่งนั้นเป็นเครื่องหมายแก่ท่านว่า พระองค์ทรงมีเดชานุภาพ ทั้งในสวรรค์และในแผ่นดินโลก และว่าพระคริสต์จะเสด็จมาด้วย และข้าแต่พระเจ้า ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ และมิใช่ของข้าพระองค์ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่อข้าพเจ้าเจคอบได้พูดถ้อยคำเหล่านี้แล้ว เดชานุภาพของพระเจ้ามาสู่เขา ถึงขนาดที่เขาล้มลงกับพื้นดิน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เขาได้รับการบำรุงเลี้ยงต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เขากล่าวแก่ผู้คน จงมารวมกันในวันพรุ่ง เพราะข้าพเจ้าจะตายแล้ว ดังนั้นข้าพเจ้าปรารถนาจะพูดกับผู้คนก่อนข้าพเจ้าจะตาย และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ในวันพรุ่งฝูงชนมารวมกัน และเขากล่าวแก่คนเหล่านั้นอย่างแจ้งชัด และปฏิเสธเรื่องที่เขาได้สอนคนเหล่านั้นไว้ และแสดงศรัทธาต่อพระคริสต์และอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการปฏิบัติของเหล่าเทพ และเขากล่าวแก่คนเหล่านั้นอย่างแจ้งชัด ว่าเขาถูกหลอกโดยอำนาจของมาร และเขาพูดถึงนรก และถึงนิรันดร และถึงโทษนิรันดร์ และเขากล่าวว่า ข้าพเจ้าเกรงว่าข้าพเจ้าทำบาปที่อภัยไม่ได้เสียแล้ว เพราะข้าพเจ้ากล่าวเท็จต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะข้าพเจ้าปฏิเสธพระคริสต์ และกล่าวว่าข้าพเจ้าเชื่อพระคัมภีร์ และพระคัมภีร์เป็นพยานจริงๆถึงพระองค์ และเพราะข้าพเจ้ากล่าวเท็จต่อพระผู้เป็นเจ้าดังนี้ ข้าพเจ้าจึงเกรงอย่างยิ่งว่ากรณีของข้าพเจ้าจะน่าสะพรึงกลัว แต่ข้าพเจ้าก็สารภาพต่อพระผู้เป็นเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่อเขาได้กล่าวถ้อยคำเหล่านี้แล้ว เขากล่าวอะไรอีกไม่ได้ และเขาสิ้นใจ และเมื่อฝูงชนเห็นประจักษ์ว่าเขาพูดเรื่องเหล่านี้ ขณะที่เขากำลังจะสิ้นใจ พวกเขาก็แปลกใจอย่างยิ่ง ถึงขนาดที่เดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้าลงมาสู่พวกเขา และพวกเขาหมดกำลังจนล้มลงกับพื้นดิน บัดนี้สิ่งนี้เป็นที่พอใจแก่ข้าพเจ้าเจคอบ เพราะข้าพเจ้าได้ทูลขอไว้จากพระบิดาของข้าพเจ้า ผู้ประทับอยู่บนสวรรค์ เพราะพระองค์ทรงได้ยินเสียงร้องของข้าพเจ้า และทรงตอบคำสวดอ้อนวอนข้าพเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ สันติและความรักของพระผู้เป็นเจ้ากลับคืนมาในบรรดาผู้คนอีก และพวกเขาค้นคว้าพระคัมภีร์ และไม่สดับฟังคำของคนชั่วร้ายผู้นี้อีกต่อไป และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ วิธีการหลายอย่างคิดค้นขึ้นเพื่อปฏิรูปและนำชาวเลมันให้หวนคืนสู่ความรู้อันเป็นความจริง แต่ทั้งหมดไร้ประโยชน์ เพราะพวกเขาเบิกบานในการทำสงครามและการนองเลือด และพวกเขามีความเกลียดต่อเรา พี่น้องของพวกเขาตลอดกาล และพวกเขาพยายามทำลายเราอย่างไม่หยุดยั้งด้วยพลังและอาวุธของพวกเขา ดังนั้นผู้คนของนีฟายได้เสริมกำลังต่อต้านพวกนั้นด้วยอาวุธของตน และด้วยสุดความสามารถของตน โดยวางใจในพระผู้เป็นเจ้า และศิลาแห่งความรอดของตน ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นผู้ชนะศัตรูของพวกเขาจวบจนบัดนี้ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าเจคอบเริ่มชรา และบันทึกของคนพวกนี้ด้วยเหตุที่บันทึกไว้บนแผ่นจารึกอื่นของนีฟาย ดังนั้นข้าพเจ้าจึงจบบันทึกนี้ โดยประกาศว่าข้าพเจ้าเขียนตามความรู้ที่ดีที่สุดของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวว่าเวลาล่วงไปพร้อมกับเรา และเฉกเช่นชีวิตเราที่ล่วงไปดุจดังฝัน เราโดยที่เป็นคนเปล่าเปลี่ยวและเคร่งขรึม คนระหกระเหิน ถูกขับออกจากเยรูซาเล็ม เกิดมาพร้อมกับความยากลำบากในแดนทุรกันดาร และถูกพี่น้องของเราเกลียดชัง ซึ่งเป็นเหตุของสงครามและความขัดแย้ง ดังนั้นเราโศกเศร้าตลอดวันเวลาของเรา และข้าพเจ้าเจคอบเห็นว่าในไม่ช้าข้าพเจ้าจะต้องลงไปสู่หลุมศพของข้าพเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวแก่อีนัสบุตรข้าพเจ้า จงรับแผ่นจารึกเหล่านี้ และข้าพเจ้าบอกเขาถึงเรื่องต่างๆที่นีฟายพี่ชายข้าพเจ้าสั่งไว้ และเขาสัญญาจะเชื่อฟังคำสั่ง และข้าพเจ้ายุติการเขียนของข้าพเจ้าบนแผ่นจารึกเหล่านี้ ซึ่งการเขียนมีอยู่เล็กน้อย และข้าพเจ้าขอกล่าวคำอำลาผู้อ่าน โดยหวังว่าพี่น้องของข้าพเจ้าเป็นอันมากจะอ่านถ้อยคำข้าพเจ้า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออำลา